นี่ระบบอัตโนมัติป่ะ
นี่ขวาน
เอ้ยบาสยามันโคพี่บาส
อะไรอ่ะ
มันครบ
เฮ้ยยาเขาห้ามเล่นกลางคืนเดี๋ยวลิเกไอ้มันไม่ได้
เขาห้ามเล่นกลางคืนเหรอ
เดี๋ยวพี่พลาด
อย่าปากดี เดี๋ยวลิเกทะเลาะกัน
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เคยฟังให้พ่อแม่เขาบอกมาว่าปักดาบเลยลิเกทะเลาะกันมันไม่ดี
มันไม่ใช่ดาบมันเป็นอีโต้
มันก็เหมือนกันมันของมีคมเขาห้ามปาก
ไม่ก็เมื่อกี้มันวางอย่างนี้แล้วมันมีคมไงก็เลยจะเอาแบบลงไปอย่างนี้
มันไม่ได้
ไม่ใช่ กูว่า มึงตบแรงไปไอ้เหี้ยจีเทพเนี่ย นี่ขวานี่
เอ๊เจลำด้วยเอ้ยพี่บาสยักษ์เฮ้ยอย่าควง
ทำไมอ่ะ
มันกลางคืนเดี๋ยวผีพา
เขาห้ามเล่นเหรอ
ไม่เล่น
ของมีคม
แล้วมาปักทำไมเล่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลิเกทะเลาะกัน
ไม่เคยฟังปู่ย่าตายายเขาสอนมาปักของมีคมลงลิเกมันไม่ดีเดี๋ยวเขาทะเลาะกัน
ไม่
ไม่มันอยู่ด้วยกันนะมันไม่ควรปักกันมาอย่างนี้
ก็คือปักลงไปอย่างนี้ไม่คือกูกลัวว่าตรงนี้มันคมไง
มันไม่ได้เดี๋ยวลิเกทะเลาะกันเหมือนเอารองเท้าตีกันแล้วมันทะเลาะกันไง
ไม่ใช่ก็คือถ้าเกิดมาวางเงี้ยมันมีคมถูกไหมล่ะ ก็คือกูจะ
มันไม่ได้
เอาลงไปงี้เพื่อไม่ให้มันมี
เดี๋ยวลิเกทะเลาะกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็กูเป็นห่วงว่ามันถ้าเกิด
ก็มันแบบ
ไม่ถ้าเกิดวางนี้ใครมาเดินเตะอ่ะ
เอานี่ฝากให้ยายด้วยเอานี่ฝากให้ยายด้วย
กระจกอ่ะมาฝากให้ยายไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ อุตส่าห์โป้ให้ด้วย
เฮ้ย มาฝากให้ยายซะแล้วตาย ตายมุกอีโต้กูหมด
เอาไอ้นิ้วเอาอีกรอบนึง
เฮ้ยนี่ไงขวาน
สดใส พี่บาส พี่บาสยา
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย ยังเดี๋ยวผีพากขอห้ามเล่นไม่คืน
อะไรอ่ะ ใครบอก
เขาก็บอกกันนั่นแหละมันของมีคมเดี๋ยวผมมันหลุดผีพากเนี่ย
เนื้อปักเลยปัก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลิเกทะเลาะกัน
เดี๋ยวลิเกทะเลาะกันแกไม่เคยได้ยินพ่อแม่เขาสอนมันเลยเหรอ
ว่า
ห้ามปักดาบบนโรงลิเกปักดาบอะไรเงี้ยเดี๋ยวลิเกทะเลาะกัน
ไอ้นี่มันไม่ใช่ดาบมันอีโต้
มันก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนเอารองเท้าตีกันนะเดี๋ยวทะเลาะกันมันไม่ได้
ไม่ใช่ถ้าเกิดวางงี้คนมาเดินเตะมันมีคมกูเลยปักลงไปอย่างนี้ให้มันเหลือแต่ด้ามไปอย่างนี้ให้มันเหลือแต่ด้าม ไม่ใช่ก็ถ้าเกิดมันวางอย่างนี้คือ
มันก็ไม่ได้ไงมันก็เพราะวาง
มันคมไงมันอันตรายกูก็เลยวางอยู่ตรงนี้
พูดไปรู้ฟังพูดไปรู้ฟัง
ตรงนี้
เดี๋ยวลิเกทะเลาะกัน
ไม่แล้วถ้าเกิดมีคนมาเดินเตะมันวางอยู่เงี้ยมัน
ไม่กู
ก็รู้
อันตราย
พูดอ่ะมึงฟังไหมเนี่ย
แล้วไง
กูก็ฟังอยู่นี่ไงเพื่อนแต่คือกูเห็นมึงนั่งอยู่กูก็เลย
เอาปากแกมึงโตยังเหรอ หืม หืม บอกเดี๋ยวลิเกทะเลาะกันโตยังเนี่ยฮะ
เอาไง
ไม่กูไม่ได้เอาไงกับมึงเพื่อนคือกูแค่แบบเป็นห่วง
เอาอีกแล้ว
มึงเอาไงเตะหน้าไหม เตะหน้าไหม
กูก็วางไว้อย่างนี้ไงเผื่อใคร
เตะหน้าไหม
เผื่อใคร
เตะหน้าไหม เตะหน้าไหม
ไอ้สัตว์นั่งเลย มึงอะเอาไง
อย่าแกว่ง เดี๋ยวลิเกทะเลาะกัน เปล่า